สวัสดีครับผมหมออู๊ดนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศสำหรับคู่สมรสที่มีบุตรยาก ก็ต้องมีการตรวจหาสาเหตุมีบุตรยาก ในกรณีที่ผู้ชายก็ต้องมีการตรวจน้ำเชื้อ วันนี้เรามาดูกันว่าในห้องเก็บสเปิร์มและเก็บน้ำเชื้อ มีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง เรามาดูกันครับผม สำหรับห้องตรวจน้ำเชื้อของเราที่นี่มีทั้งหมด 3 ห้องนะครับผม แล้วก็เราจะได้รับภาชนะหรือว่าที่บรรจุน้ำเชื้อของเราจากเคาน์เตอร์ที่ ข้างหน้านะครับผมจากพยาบาลนะครับ แล้วเรามาดูกันครับผมในห้องเป็นยังไง ตามมาเลยครับผม ในห้องเก็บน้ำเชื้อก็จะเป็นห้องนะครับผมบุด้วยที่กันเสียงอย่างดี ไม่ต้องกลัวว่าจะมีเสียงเล็ดลอดออกไปข้างนอกนะครับ มีเก้าอี้นะครับสำหรับนั่งนะครับ หรือว่านอนนะครับ เก็บน้ำเชื้อนะครับ มีวิดีโอนะครับผม เพื่อปลุกอารมณ์นิดหน่อยนะครับผมหลังจากที่เราเก็บน้ำเชื้อ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ เตรียมกระป๋องที่เราเก็บได้นะครับผมแล้วก็เอาไป ส่งที่ห้องแลบครับผม ตรงนี้จะเป็น ส่วนที่เราจะส่งน้ำเชื้อของเรานะครับผมไปที่ห้องแลบนะครับผมเราก็เปิดนะครับผมแล้วก็วางนะครับ แล้วก็ปิดเสร็จแล้วกดปุ่มนะครับ เพื่อแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับผมว่าเรามีสเปซิเมนหรือว่าสิ่งส่งตรวจนะครับผม เราจะเห็นได้ว่าขั้นตอนการตรวจน้ำเชื้อเป็นขั้นตอนที่ง่ายไม่ซับซ้อน เรามีห้องบริการเก็บน้ำเชื้อ ที่เพียงพอและได้มาตรฐานสำหรับคู่สมรสทุกท่าน ดังนั้นคู่สมรสที่มาใช้บริการเรามั่นใจในมาตรฐานและความสะดวกสบายจากเราได้ครับผม